ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เรียกด้วยลูกไม่เห็น
ลูกจ้า
ครับโอกาสนี้ก็ขอยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับผมฐานทัพเรือแสงทองฟินแลนด์นะครับได้เข้าสู่งานกีฬาแสงทองฟินแลนด์ครับครั้งที่3พร้อมด้วยนะครับช่วงนี้เป็นพิธีเปิดนะครับผมหลังจากที่ท่านประธานในพิธีนะครับผมได้ จุดคบเพลิงเพื่อทำการเปิดแล้วทีนี้ก็จะทำการเคารพธงชาตินะครับขอตัวแทนสีแต่ละสีครับส่งตัวแทนมา1คนเพื่อชักธงครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับจุดคบเพลิงเพื่อทำการเปิดกีฬาสำคัญแสงทองฟินแลนด์ครั้งที่3ขอกราบเรียนเชิญครับ
แก้นี่เลยป่ะ ทุกขับไปแล้ว
เคารพประธานทั้งหมดแถวตรง
ดรัมเมเยอร์เราเลยนะคะดรัมเมเยอร์แต่ละสีโชว์เลยนะคะ
ฝั่งพัดเลยครับเชิญครับ หันหน้าทางเสาธงนะครับทุกท่านนะครับหันหน้าตรงทางเสาธงเราจะเคารพธงชาติเฉลี่ยขึ้นมาเลยครับคุณแม่เชิญครับเชิญครับ
อยากไปอีกไปหาสื่อส่วน
พี่เจ้าอย่างนี้
สีเขียวพอดีโอ้
พี่อิ่มแล้วเหรอคะ
ไปอีกไปหาสื่อส่วนแล้ว
ไปไปพี่อิ่มเหรอไปเมื่อน้ำกัน
เราจะทำการเคารพธงชาติ
ไปน้ำกัน
ครับชักธงขึ้นเสา
อะไรเหรอคะ
ธงเอาเสียบไว้เลยนะคะเสียบไว้เลย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ